这是小家，这是老师，这是学生，这是邻居。 ปัว พัว มัว ฟัว เตอ เทอ เนอ เลอ เกอ เคอ เหอ จี ซี ชี จือ ซือ ซือ ยือ จือ ชือ ซือ อี อู อา โอ เออ อี อู อี เกอ อากา ไม้จัตวากา ไม้เอกกา ไม้โทก้า
还有
เกอ เออ เกอ ไม้จัตวาเก๋อ ไม้เอกเก๋อ ไม้โทเก้อ เคอ อู คู ไม้จัตวาขู่ ไม้โท
ไม้เอก
คู่
ไม้เอกขู่
ไม้เอกขู่ ไม้โทโค่ เคอ อา คา ไม้จัตวาข่า ไม้เอกค่า
ไม้เอกข่า
ไม้เอกข่า ไม้โทค่า ฮือ อู ฮู ไม้จัตวาหู ไม้เอกหู ไม้โทฮู้ เคอ เออ เคอ ไม้จัตวาเขอ ไม้เอกเข่อ ไม้โทเค่อ จี อี จี ไม้จัตวาจี ไม้เอกจี่ ไม้โทจี้ ชี ชี อี ชี ไม้จัตวาฉี ไม้เอกฉี่ ไม้โทชี่ ซี อี ซี ไม้จัตวาสี ไม้เอกสี่ ไม้โทชี่ จี อือ จี ไม้จัตวาจี๋ ไม้เอกจี่ ไม้โทจี้
ชี
ชี ชี อี ชี
ไม้จั
ตวาสี ไม้เอกสี ไม้โทสี ชี ชี ไม้จัตวาสี ไม้เอกสี ไม้โทสี 你叫什么名字？名字什么名字？叫什么名字？你叫什么名字？我叫王丽，我叫苏鹏。